เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณ เอฟ ซี แล้วก็สวัสดี คนที่มีใจรักในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรเช่นเดียวกับครูโด่งนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งก็พูดอยู่เสมอนะครับเราเป็นช่องเล็กๆไม่ได้เป็นช่องที่ใหญ่โตอะไรมากมายก็อาศัยว่าเราชื่นชอบ แล้วก็ชื่นชมในการเก็บสะสมเหรียญสะสมธนบัตรก็เหมือนกับคนชอบ เก็บเหรียญ หรือว่าเก็บพระนะครับก็ประมาณนั้นแหละ ลักษณะ เช่นเดียวกัน คลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งใช้คำว่ามาประกาศรับซื้ออีกหนึ่งเหรียญหนึ่งพศก็ได้นะครับสำหรับเหรียญนี้พศนี้ ตอนที่ครูโด่งยังไม่ได้มา เราก็ประกาศตามหากระโดนคอมเมนต์มาว่าเราไม่ซื้อจริงบ้างอะไรจริงบ้างอันนี้ครูโด่งก็ได้มาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเลยนำมาให้ดูนี่ครับผมสำหรับเหรียญที่ ครูโด่งให้ดูวันนี้นะครับต้องบอกได้เลยว่าครูโด่งก็เชื่อว่าอยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนหลายๆท่านนี่ครับผมนี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อย สี่สิบเอ็ด นี่ครับผมเหรียญสลึงที่เป็นทองเหลืองนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดไม่ใช่มีปีสี่สอง สี่สี่อย่างเดียวนะครับปีสี่หนึ่งก็มีราคา นี่ครับผมให้ดูนะครับถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อมาที่โด่ง เอส สี่ สองสามเจ็ดห้าซึ่งเป็น ไลน์ ไอ ดี หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับ เราก็พูดคุยกันถ้าเกิดราคาไม่แพงไม่แรงมากครูโด่งก็รับซื้อเอาไว้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยราคามันถูกเกินไป ก็ยังไม่อยากขายเราก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าอย่างน้อยเราก็ได้พูดได้คุยกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งนำมาให้ดูวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อแล้วก็ได้มานะครับ สำหรับเหรียญนี้ความพิเศษของเหรียญนี้นะครับนี่คือไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนี่คือเหรียญดูให้ดีนะครับ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เป็นพระเศียรตรงเห็นไหมครับ นี่ไม่ใช่ปีสี่สองไม่ใช่ปีสี่สี่ก็มีราคานะครับปีสี่หนึ่งก็มีราคา แต่เหรียญนี้เป็นพระเศียรตรงครูโด่งเคยประกาศรับซื้อแล้วก็โดนคอมเมนต์มาว่าเราไม่ได้รับซื้อจริงบ้างอะไรบ้าง ก็สุดแล้วแต่นะครับเป็นเรื่องปกติของของของคนเนาะเราก็อธิบายนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะ นี่เนี่ยขอวางปากกาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูโด่งให้ดู นี่ นี่ครับอันนี้ปีสี่หนึ่งพระเศียรตรงนะดูนี่ นี่เห็นไหม นี่ ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องเห็นนี้นี่คือพระเศียรตรงพระเศียรเอียงพระเศียรขวาง ทั้งหมดนะครับนี่อันนี้เป็นเหรียญสลึงนะ เนี่ยยังไม่รวมกับเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญ อะไรเดี๋ยววันหน้าจะเอาเหรียญห้าสิบสตางค์มาให้ดูนี่ครับผมนี่คือเหรียญพระเศียรตรงทั้งหมดเนี่ยมีกี่สิบเหรียญเนี่ย เนี่ยเราก็อย่างที่บอกนะครับครูโด่งเป็นนักสะสมนะครับก็จะทยอยเก็บค่อยๆเก็บไปนะครับเนี่ย เดือนหนึ่งก็จะเจียดเงินอยู่ประมาณ สามพัน สี่พัน โอ้สมัยก่อนนะ ราคาเหรียญมันแพงอะ ห้าพัน หกพัน ในเดือนหนึ่งอะ ตอนนี้ก็เหลือ สามพัน บ้าง สี่พัน บ้าง สองพัน บ้างถ้ามีเหรียญถูกใจก็ ราคาสูงนี่ครับผมคลิปนี้ อี พี นี้ก็นำเหรียญนี้มาให้ดูนะครับเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญ พระเศียรตรง ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทนี่ได้แน่นอนห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับก็ลองลองดูอ่ะคลิปนี้ อี พี นี้นำเหรียญมาให้ดูนะครับว่าเออเฮ้ยมีจริงเราซื้อจริงแน่นอนสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ